ตอบคุณนีโน่หนึ่งทับสิบสี่นะครับบอกว่าแม่แล้วเขาไม่ล้างกันเวลา burn เรากินคลี่ไหมอ่ะกินนะยังไงก็จะต้องกินนะครับคือมันจะเป็นสถานการณ์แบบนี้นะคือมันจะมีสายกินทองอยู่แล้วนะคือสายเนี้ยก็จะเป็นพวกกินทองอาบทองนะเกือกกลิ้งไปบนทองนะพวกเนี้ยเขาก็จะ request นะจะเป็นสายฝอนะทางฝั่งไทยเนี่ยยังไม่เคยได้ยินนะยังไม่เคยเจอนะแต่ว่าสายฝอจะมีเยอะแบบเนี้ยแบบเล่นทองนะสายฝอแล้วก็จะเป็นสถานการณ์แบบคือเป็นอุบิเหตุนะคือเขาเนี่ย เลียดาให้เรานะแล้วถ้าสมมติว่าก่อนจะเลียเนี่ยเขาเอาหำขุดทองเราไปก่อนถ้าเราล้างไม่สะอาดไม่เอี่ยมเนี่ยนะอาจจะมีกลิ่นกะปิหน่อยๆอย่างเงี้ยนะเขาก็จะเอาตรงนั้นเนี่ยมาป้อนเรามาจุบเรานะหรือทางกลับกันเราเองก็เหมือนกันถ้าเราไปเซ่เขานะถ้าเราไปเจอสถานการณ์อย่างนั้นเราก็จะป้อนกลับไปเหมือนกันนะเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่า ฉันได้กินทองนะเธอก็จะต้องได้กินทองด้วยนะจะต้องกินไปพร้อมกันมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเรื่องของรูดาร์กเนี่ยถ้าล้างแบบสะอาดแบบเอี่ยมๆดีๆนะ รสชาติมันจะหวานมันจะอร่อยนะคือมันจะค่อนไปทางหวานกินได้นานนะคือสามารถเอาลิ้นเนี่ยจกเข้าไปในรูตวัดนะแทรกเข้าไปแล้วก็ตวัดกวาดกินรูทองคือมันจะหวานอร่อยนะจะต้องไปลองกินนะแต่ถ้าล้างไม่สะอาดเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะกลิ่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับปลาร้าปลาจ่อมกะปิสามรสสามอย่างเนี่ยผสมกันนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะกลิ่นมันจะไม่ค่อยโหน่งเท่าไหร่นะกลิ่นมันจะเป็นแบบปลาร้าปลาจ่อมนะกะปิอย่างเงี้ยเออเออมันจะต้องไปไปหน้างานนะมันถึงจะรู้นะฝรั่งเขาก็จะล้างแบบลวกๆเราก็จะพอได้กลิ่นกลิ่นมันจะคล้ายๆกับน้ำต้มปลาร้าใส่ใบมะขามอ่อนนะ บางทีเราไปหน้างานนะบางคือมันมันต้องไปพิจารณากันหน้างานนะว่าเราจะไปต่อไหมอันไหนที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ใหญ่มากมองข้ามได้เราก็จะบอก <laughs> เราก็จะต้องเซ่ทำภารกิจของเราให้จบนะเราจะต้องจบงานของเราให้ได้นะถ้าเราไปเซ่แบบมืออาชีพ <laughs> ยังไงยัง สำลักน้ำลายยังไงทุกคนก็จะต้องไปหัดนะไปหัดกินรูดางไม่ต้องไปหัดไหนไกลนะลองกินของตัวเองดูนะว่าณตอนที่เราล้างแบบเอี่ยมๆสะอาดๆเนี่ยรสชาติมันเป็นยังไงนะกับการที่เราไม่ได้จกเข้าไปล้างข้างในเนี่ยล้างแค่ข้างนอกเนี่ยมันเป็นยังไงนะลองกินดูนะเอามือตวัดตวัดแล้วก็กินแล้วก็อาจจะใช้นิ้วจกเข้าไปนะ กินดูนะว่ารสชาติมันหวานอย่างที่หนูพูดไหมนะเราจะติดใจนะ